8โมงเช้า18นาทีให้มาดูนี่หน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชม อันนี้เจ๋งจริงนะ
ใช่ครับ
อันนี้เอามาในรายการแล้วเราอยากจะกราบเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนบอกว่าเฮ้ยเอามาได้ยังไงในรายการตื่นมาคุยเช้าวันนี้ พร้อมหรือยังคนที่รักมอไซค์โทษทีจักรยานยนต์ จะต้อง น้ำลายไหลแน่นอน
ใช่เลยครับ
จะต้องน้ำลายไหลแน่นอน
ครับ
ถ้าเรียกว่านี่คือซุปเปอร์รถนะฮะของ คนรุ่นใหม่ถือว่าใช่นะฮะ ผลิตมาแค่ 213 คันในโลกนะครับคุณผู้ชม และก็มีแค่ 10 คันในประเทศไทยนะ Honda RC 213 VS รถซูเปอร์ไบค์หนึ่งเดียวของโลกนะครับ ที่ถ่ายทอด DNA ของรถเก๋งนะครับ MotoGP Honda RC 213V นะ ของมาร์ค มาร์เกซแชมป์โลก 3 สมัยจำได้ไหมฮะ ถูกปรับแต่งให้ขี่บนท้องถนนได้แบบไม่ผิดกฎหมาย
ราคาเท่าไหร่ครับคุณวูดดี้ครับ
8,700,000 บาทครับ
โอ้โห
คุณผู้ชมที่ดูไลฟ์อยู่ในเช้าวันนี้อยากได้หรือเปล่า นะส่งข้อความมาหน่อยอยากรู้จริงๆ
ผมขอกราบจักรยานยนต์คันนี้ได้ไหมฮะ
ใครที่ดูทางช่อง 30 อยู่ SMS มาอยากได้ไหม
ครับ
ถ้าอยากได้ไปซื้อครับ <laughs> เราไม่ได้แจก
ย้ำก่อนมีแค่10 คันนะครับในประเทศไทยเท่านั้น
เช้านี้
ค่ะ
หนึ่งในผู้ครอบครองรถคันนี้ อยู่กับเราแล้วและเธอต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดาฟังชื่อนะฮะคุณธัญญา กินเนส คุณธัญญากินเนสอยู่กับเรา
ชื่อเดียวกันเลย สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณธัญญาครับ
ครับพี่ธัญญาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อเดียวกันเลย
ชื่อเดียวกันเลยนะ
ต้องบอกว่าเราติดตาม
ค่ะ
ชีวิตคุณธัญญามา
ค่ะ
ค่ะ
ต้องขอเกริ่นนิดนึงก่อนแล้วเข้าเรื่อง
จักรยานยนต์
ไบค์กันนะฮะ
อ่ะ
คุณธัญญานี่เป็นผู้หญิงที่ นอกจากจะเปรี้ยวเก๋แล้วเนี่ยนะฮะเรื่องราวความรักของเธอมันทำให้ผมอึ้งมากเธอ
น่าสนใจมากนะ
ไปพบกับแฟนของเธอเนี่ยรูปปั้นอะไรนะฮะธัญญา
เดวิดค่ะ
เดวิดเธอก็ไปรูป
แบบว่า
ช้างน้อย
พยายาม
พ
จับค่ะ
วงของเดวิดใช่ไหม
ครับ
ปรากฏว่า คนที่จะมาหลงรักเธอแล้วก็แต่งงานกับเธอเนี่ยก็เห็นความน่ารักที่เธอลูบพวงของเดวิดเนี่ยแหละก็เลยคุยกันเมาส์กันหน่อยแล้วก็ไปเจอกันอีกตามโรงแรมต่างๆไม่รู้ประวัติถูกหรือเปล่าเท่าที่ผมจำได้
ค่ะ
in love กันมาก
In love เลย
ตกใจไงธัญญาทำไมนามสกุลกินเนสผู้ชาย
มันเหมือน Guinness Book ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ถูกต้อง Guinness Book of World Record
อืม
โอ้โห
ก็คือเป็นทายาทของเจ้าของ Guinness Book of World Record ว่าง่ายๆก็เลยกลายเป็นเหมือนกับที่คนไทยเขาตั้งฉายาว่าเป็นเหมือนกับซินเดอเรลล่าอะไรประมาณนี้นะฮะ
อืม
นี่นะฮะ
ค่ะ
แต่นั่นก็คือครั้งแรกที่ผมรู้จักคุณธัญญา
ครับ
นะแต่วันนี้คุณธัญญามาในฐานะของนี่เจ้าของ
ค่ะ
ไบค์คันนี้เลย
ของเลยอะเห็นว่าเพิ่งทำการรับมอบเมื่อวานนี้เองใช่ไหมคะ
ไบค์คันนี้
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะเห็นแล้วมีความสุขไหม
มีความสุขมากค่ะ โดยเฉพาะ serial number เนี่ยค่ะ
ครับ
เลข9
ครับเลข9ก็มงคลมาพอสมควรใช่ไหมครับตั้ง
ค่ะ
ค่ะ
ชอบคือบอกเขาเลยป่ะครับว่าต้องการเป็นเลขนี้
ต้องการเลข9ค่ะ พี่บอกเลยตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะคะว่าถ้าไม่ได้เลข9พี่ไม่ซื้อ
ครับ ครับ
อ
อ๋อ
ต้องได้เลขื9
บอกเลย
ม
เท่านั้น
ไม่รู้ว่าเราสามารถเอากล้องตัดเข้ามาได้ไหมอ่ะหรือว่ากล้องบนนี้ได้ไหมเนี่ยเลข9มันอยู่ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
serial number 0เห็นไหมฮะกล้องนั้นเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่
อืม
009
นี่นี่นี่อ่ะ
อ้าววันนี้หวยออกด้วยอ่ะตีกันไปตีกันไปวันนี้
นี่009 นะฮะ
ครับ
ปกติขับซิ่งที่ไหนฮะ
พี่ก็ไปทริปทั่วไปค่ะทั่ว
ครับ
ค่ะ
ก็เกือบเกือบทั่วประเทศแล้วอะค่ะ
ยาวสุดนานสุดเนี่ยขับไปไหน
โอ้โห ที่โหดสุดเอาที่โหดสุดเลยนะคะ เช้าวันเสาร์
ครับ
ค่ะตี 5 ออกจากกรุงเทพไปเชียงคาน
ครับ
แล้วก็วันอาทิตย์ตอนเที่ยงกลับจากเชียงคานมากรุงเทพ
โอ้โห
โอ้โห
นี่คือเวลาไปเราไปเป็นกรุ๊ปปะ
พี่สุดยอดมากเลยอ่ะ
นี่
ไป
คะ
นี่นี่
เป็นกรุ๊ปค่ะ
ไปเป็นกรุ๊ป
นี่ครับ serial number ครับนี่ครับ009ครับ
โห
009นะครับ
นี่ฮะ
แล้วทำไมถึงสนใจว่าต้องเป็นรุ่นนี้
คือชอบสมรรถนะของ Honda RC 213 VS เนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คือเขาถอดพันธุกรรมมาจากรถของ Marc Marquez
ครับ
Honda ซึ่งเป็นแชมป์โลกมา 3 สมัยนะคะ
ครับ
ซึ่ง สมรรถภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว
ครับ คันนี้กี่ล้านฮะในไทย
8 ล้าน 7ค่ะ 8 ล้าน
8 ล้าน
8 ล้าน
7
7โอ้โห
7อันนี้ ผ่อนหรือว่าเงินสดครับอันนี้
ขอเป็นความลับ
คุณผู้ชมดูภาพหน่อยวัยรุ่นชอบมากเช้าวันนี้บอกว่าอยากได้ นะในไลฟ์ตอนนี้คนเม้นเยอะมากว่าอยากได้มากรถจักรยานยนต์8 ล้านกว่าเนี่ยมันไม่ได้หาซื้อง่ายๆนะจ๊ะ
ใช่แล้วครับผม
และเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้นะ
ครับ
มันต้องมี passion ใจมันต้องรักมาก
แล้วเขาเช็คประวัติด้วยอ่ะ
และยิ่ง
ค่ะ
ขับยังไม่ได้ขับใช่ไหม
ยัง
กะจะไปเปิดประลองเปิดซิง
กลับอุทัยธานีก่อนเลยค่ะกลับบ้านก่อนเลยค่ะ
กับอุทัยธานี
ใช่ค่ะ
โอ้
โอ้ยเป็นบุญเป็นบุญเป็นบุญ
แล้วความที่สุดของรุ่นนี้คืออะไรอะคะ
คือความที่เขาเป็น มีแค่213คันแล้วก็ถอดพันธุกรรมมาจากรถแชมป์ของแชมป์โลกค่ะ3 สมัยค่ะ
อือหือ ค่ะ
คือหมายถึงถอด DNA มาเลย
ครับ
เพียงแต่มีเป็นบางส่วนเครื่อง ลูกสูบบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นที่ไม่สามารถทำเหมือนรถ MotoGP ได้ค่ะ
ครับ
อืม
นี่ขอบอกนิดนึงคุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบนะฮะ คุณธัญญาครับบอกคุณผู้ชมซิว่าเพิ่งเห็นรถคันนี้เนี่ย เมื่อไหร่ครั้งแรกวันนี้ป่ะ
วันนี้ค่ะนี้
<coughs> ในรายการนี้เลย
วันนี้เหรอ
ในรายการคุณวูดดี้ได้เลยค่ะ
Happy ไหมกับฮอนด้าคันนี้
happy มากค่ะ
เนาะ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 
happy มากค่ะ
วันหลังเราขอเจอคุณหน่อยแบบอาจจะแบบไปถ่ายตอนซิ่งกับฮอนด้า
ไปทานข้าว
เอ
เนี่ยชอบ
ได้
อ
ไม่
เลยได้
ดี
เราชอบชีวิตคนแบบนี้
เนาะ
ใช่ครับ
ใช้ชีวิตคุ้มมากคุณผู้ชมแบบไม่มีอะไรจะเสียแล้วฉัน enjoy กับชีวิตเต็มที่เนาะ
แล้ว
ชีวิตสุดมากเลย
จุดเริ่มแรกเลยอะค่ะของคุณธัญญาที่แบบสนใจในการแบบขี่รถจักรยานยนต์นี่เกิดจากอะไรอะคะ
เป็นคนที่ชอบความเร็วมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะพี่ขี่จักรยานขึ้น
อืม
ต้นมะม่วง
โอ้
โอ้พี่นี่โอ้โหลุยขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ จักรยานธรรมดาขี่ต้นมะม่วง
โอ้
เขาเป็นสายลุยอะสายลุย
คงไม่ต้องถามว่าจะเอาฮอนด้ารุ่นนี้เนี่ยไปที่ไหนนะ
ครับ
ใครสนใจขอฝากไว้นิดหนึ่งนะฮะเปิดคันจริงให้ชมกันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้ที่บูธ Honda Big Bike ในงาน Motor Expo ต้องไปด่วนนะครับส่วนใครอยากชมสมรรถนะของรถคันนี้ ไปชมกันได้ในการแข่งขัน Asia Road Racing Championship ที่สนามช้าง International Circuit นะครับ
ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะในวันอาทิตย์นี้
ค่ะ
4 ธันวาคม
อือหือ
ไม่รู้จะไปทำอะไร long weekend นี้ไปเลยแล้วกันนะ
ใช่
ค่ะ
ครับ
แล้วครับ
มิมาโกโตะธรรมดะนะฮะอดีตนักแข่งรถระดับโลกเนี่ยที่เคยคว้าแชมป์นะครับ Moto GP มาแล้วเนี่ยนะฮะ จะมาเป็นผู้ขับขี่ด้วยตนเอง
ค่ะ
หรือชมผ่านทางนี้เลยครับช่องทางล่าสุดของเรา Facebook Live Honda Motorcycle Thailand แค่ search คำนี้ เข้าไปกดไลค์หน้าของ Honda นี่ด่วนนะ
อือหือ
ครับ
เข้าไปกดด่วนคุณจะได้ชมไลฟ์แบบสดๆ จากที่บ้าน
อือหือ
ครับ
ดีไหมฮะไปด้วยหรือเปล่าครับวันที่
ค่ะ
4
ถ้าไม่ติดอะไรไปแน่นอน
อาจจะเอาคันนี้ไปซิ่งทั่วประเทศไทยเลย
ถูกต้องครับพี่
เท่เลยอ่ะ
ต้องบอกทีมงานนิดนึงว่าพิมพ์ครับหลังจากนี้ถ้าเราจะยืมอ่ะมอเตอร์ไซค์ใครโทษทีบิ๊กไบค์ของใครเนี่ยต้องของคุณธัญญาเท่านั้นนะ
เท่มาก
ถูกต้องครับผม
โอเคไหมฮะ
โอเคได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอยืมถ่ายรูปคู่ได้ใช่ไหมครับพี่ถ้าจบรายการแล้ว
โอ้ยชอบมากชอบมากชอบมาก
พี่ยืมถ่ายรูปคู่ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากนะฮะ
ถ่ายดูเท่
เดี๋ยวให้ถ่ายเต็มที่เลยครับแจ็คครับ
ดีมากครับพี่นะฮะ
ค่ะ โอเควันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่ธัญ
พี่ธัญญานะคะ
ครับ
ญาครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ